สวัสดี FC แฟนหมัดแฟนมวยไทยทุกท่านทุกคนครับพบกับช่องคัดมวยเด็ดอยู่กับผมโจ๊กเมาหมัดครับวันนี้ครับมาพบกันในศึกวันลุมพินีครั้งที่131ครับฮาโลวีนดุประจำวันศุกร์ที่31ตุลาคม2518ครับณเวทีมวยลุมพินีเริ่มชกตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับในสนามแต่งกายสุภาพครับชุดขาวดำและก็วางตัวให้เหมาะกับกาลเทศะครับถ่ายทอดสดผ่านช่อง 7 HD เวลา 2 ทุ่มครึ่งครับหรือชมสดผ่าน YouTube ONE Championship หรือเทโรได้ตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งเลยครับคู่มวยที่โจ๊กเลือกมาวิจารณ์ทั้งหมดในวันนี้มี 10 คู่ดังนี้ครับเริ่มต้นที่คู่ที่ 2 ครับจีเชงฟิบิโรปะทะเมดิสันคัตและข้ามมาคู่ที่ 4 ครับกาเบียเปเรล่าปะทะทากุและข้ามมาคู่ 5 ครับจูช่วยปะทะอาเธอร์คอปคู่เอกอินเตอร์เป็นลุสตัมยูนุซอฟปะทะเพชรสุขุมวิทต้อมทุ่งใหญ่คู่ 7 อิคิวซังสอสระชีพปะทะดาวแดงเอนี่มวยไทยคู่ 8 เป็นกาเบเล่โมลามปะทะน้องฟ้าใสท็อปพีเคแสนชัยคู่ 9 ครับเพชรเมืองเหนือตองขาวเชียงใหม่ปะทะโมฮัมเหม็ดตาฟิกคู่ 10 บัวเขียวเปาเปาอินปะทะแมมมอสสอสระชีพคู่รองพันลิตรลูกเจ้าแม่สายวาลีปะทะกิษณะดาวเด่นมวยไทยคู่เอกนำรายการสุริยันเล็กพอยันยิ่งปะทะเดโชปอบาลีลักษ์นะครับศุกร์นี้บอสชาตรีประกบมาได้น่าดูประกบมาได้สูสีทุกคู่ครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยกันครับฝากทุกท่านช่วยกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับโจ๊กเมาหมัดด้วยแล้วกันนะครับและสำหรับแฟนมวยคอมวยตัวจริงท่านใดครับที่กำลังมองหาที่ติดปลายนวมดีๆกดมวยเดี่ยวมวยชุดครบยกไม่ครบยกมีทั้งรูปแบบพักยกและอาวันครับราคานี่เปิดให้ออกตัวกลางอากาศตลอดโดยเฉพาะมวยวันแชมเปี้ยนชิพครับเลทจะเปิดล่วงหน้าให้กดกันก่อนถึง 4-5 วันเลยทีเดียวนะครับพร้อมรับเข้ากลุ่มมวย VIP ของโจ๊กฟรีๆด้วยในกลุ่มของเราครับมีภาคมวยหวยฟังกันสดๆจากเวทีจากสนามทุกวันทุกรายการพร้อมมีทัศนะแนวทางมวยให้ทุกศึกทุกสายด้วยครบเครื่องเรื่องมวยคุ้มเกินคุ้มต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ ID Line @jjj911 ต้องมีตัวแอดนำหน้าด้วยหรือง่ายๆครับจะจิ้มลิงก์ที่โจ๊กปักหมุดไว้ด้านใต้คลิปใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับรับรองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดหวานเจี๊ยบกันทุกศึกทุกสายอย่างแน่นอนนะครับ มาเริ่มวิเคราะห์มวยกันตั้งแต่คู่ที่ 2 ของรายการครับจีเชงฟิบิโรปะทะเมดิสันครับเป็นกติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวทหญิงครับคู่นี้สาวฮ่องกงปะทะกับสาวฝรั่งเศสครับจีเชงฟิบิโรครับสาวอวบอึมสุดแข็งแกร่งจากฮ่องกงครับอายุ 22 ปีมีส่วนสูง 159 เซนเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายซุปเปอร์วันเทรนนิ่งแคมป์ครับเป็นมวยขวาประเภทมวยเตะครับเตะได้ทั้ง2ตีนครับตีหนักเอาเรื่องเลยครับและหมัดนี่ก็ต่อยได้หนักด้วยครับเป็นมวยที่หัวใจดีแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงผลงานนี้ก็ชกไว้ในวันลุมพินีนี่ถึง 3 ครั้งแล้วนะก็เขาแพ้ในกติกามวยไทยเนี่ย2ครั้งติดเลยแต่ว่าล่าสุดครับย้ายมาชกกติกาคิกบ็อกซิ่งและก็แจ้งเกิดโดยการเอาชนะฟูยุกะจากญี่ปุ่นไว้ได้ครับรอบนี้ฟิบิโลก็เลยกลับมาชกมวยไทยหวังแจ้งเกิดในกติกามวยไทยอีกครั้งหนึ่งครับส่วนเมดิสันครับสาวสวยตาสีฟ้าจากประเทศฝรั่งเศสอายุเพียงแค่ 18 ปีครับมีส่วนสูง 158 เซนเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายดาวเด่นมวยไทยที่เกาะสมุยครับมาพร้อมกับเจ้ากิษณะที่จะชกเป็นคู่รองในวันนี้นั่นเองครับเมดิสันก็เป็นมวยฝีมือครับประเภทตั้งรับจับทางดักถีบแรงครับแล้วลูกเตะนี่ไวมาศอกสวนดีครับเข่าในขวางหน้าเป็นด้วยครับก็ผลงานที่เขาชกมวยอาชีพมาเนี่ยน่าจะ14 ครั้งนะแพ้ 5 ครั้งแล้วก็ชนะได้ 9 ครั้งก็เห็นชกอยู่ตามภาคใต้บ่อยนะครับแล้วก็เคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่งมาชกในเมืองกรุงในศึกแฟร์เทคไฟท์หนหนึ่งครับแต่ว่าแพ้คะแนนให้กับแผ่นฟิล์มเพชรหนองกี่ไว้นะครับอ่ะรอบนี้ครับเมดิสันได้มาชก ONE เป็นครั้งแรกครับมวยหญิงคู่นี้ครับความเป็นมวยเนี่ยผมให้พอๆกันครับและเป็นมวยหญิงที่เตะเก่งใช้เท้าเก่งเหมือนกันทั้งคู่เลยกระดูกประสบการณ์ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงอยู่ที่ฟิบิโรจากฮ่องกงส่วนสาวสดสภาพร่างกายว่องไวกว่าอยู่ที่เมดิสันฝรั่งเศสคู่นี้โจ๊กชอบไปที่จีเชงฟิบิโรชอบสาวฮ่องกงครับอวบแน่นอึมใจสู้แข็งแกร่งและเตะโคตรหนักครับเบอร์มวยเกรดมวยก็ดูว่าดีกว่าเยอะด้วยครับเมดิสันเองครับยังเด็กครับยังใหม่อยู่อะแรงปลายไม่ดีครับคู่นี้ชอบฟิบิโรครับความชอบผมให้2ดาวครับและข้ามมาดูคู่ที่4ของรายการครับกาเบียเปเรล่าปะทะทากุเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทครับเด็กเวเนซุเอลาปะทะกับเด็กญี่ปุ่นครับกาเบียเปเรล่าจากประเทศเวเนซุเอลาในวัย 25 ปีสูง 176 เซนซ้อมบริค่ายอีเกิลมวยไทยเขาชกได้ทั้งกติกามวยไทยคิกบ็อกซิ่งเขาชกอาชีพมาทั้งหมดเนี่ย36 ครั้งนะเสมอ 1 แพ้ 1 แล้วเอาชนะได้ถึง 34 ครั้งเลยครับฟอร์มดีฟอร์มโหดมากครับเป็นมวยขวาครับประเภทบูได้ถอยเป็นครับเตะหนักหมัดต่อยหน้าต่อยท้องหนักครับและเสียบเข่าโยนเข่าตามอาวุธเขาจะช้าหน่อยนะแต่ว่าหนักแรงทุกลูกไฟล่าสุดผมเห็นเขาชกไว้ที่รายการศึกสิงห์ป่าตองครับโดยการไปต่อยหมัดชนะน็อกโรมันจากประเทศรัสเซียไว้ได้เพียงแค่ยกแรกเท่านั้นครับวันนี้ครับก็เลยได้มาชก ONE เป็นครั้งแรกครับเปเรล่าส่วนทางด้านคู่ชกของเขาครับเป็นทากุครับเป็นนักชกจากญี่ปุ่นครับอายุ 26 ปี มีส่วนสูง 175 เซนเชี่ยวชาญและถนัดในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับมีสถิติฟอร์มหลัง 9 ครั้งหลังชนะรวดทั้ง 9 ครั้งและเป็นการเอาชนะน็อกถึง 6 ครั้งครับเป็นมวยขวาครับเป็นมวยหมัดหนักเดินลุยลูกเดียวเลยครับเตะนำออกหมัดแยบออกเหวี่ยงหมัดขวาแรงอึดถึกทนครับเดินชนอย่างเดียวรอบนี้ก็ได้มาชก ONE เป็นครั้งแรกเช่นกันครับทากุมวยคู่นี้ถือว่าประกบมาได้ถูกคู่มากๆครับเป็นมวยสไตล์คล้ายๆกันครับหมัดหนักเหมือนกันทั้งคู่และก็มาชก ONE ครั้งแรกเหมือนกันทั้งคู่และไม่แพ้ใครมานานเหมือนกันทั้งคู่ด้วยอายุ 25 กับอายุ 26 ครับส่วนสูงก็เท่ากันเลยครับและยังถนัดในกติกาคิกบ็อกซิ่งเหมือนกันซะอีกครับแต่ถ้ามองตามทางมวยไปแล้วครับคู่นี้โจ๊กชอบไปที่กาเบียเปเรล่าจากเวเนซุเอลาละกันครับมองว่าเขาชกมาเยอะกว่าและปะทะตัวเก่งๆมามากกว่ากระดูกมวยเขาดีกว่านะผมเข้าใจอยู่ครับว่าทากุเก่งจริงแล้วก็ไวด้วยครับแต่เขาเก่งในบ้านอ่ะชกในที่ญี่ปุ่นอย่างเดียวอ่ะถ้าออกมานอกบ้านครับผมมองว่ายังเสร็จกาเบรียลเปเรล่าเพราะว่ากาเบรียลนี่ชกอยู่ในไทยประจำอ่ะและปะทะแต่นักชกตัวใหญ่ๆเก่งๆทั้งนั้นเลยครับชอบกาเบียเปเรล่าครับความชอบให้1ดาวครับเพราะว่าคู่นี้สูสีกันมากไปต่อคู่ที่ 5 ของรายการครับ จูช่วยปะทะกับอาร์เธอร์คอปคิกบ็อกซิ่งแบนตัมเวทอีกคู่ครับเด็กจีนปะทะฝรั่งเศส จูช่วยจากประเทศจีนอายุ 30 ปีละส่วนสูง 171 เซน สถิติการชกมวยทั้งหมดของเขา 63 ครั้งครับแพ้ 17 ชนะ 46 ครั้ง และ 5 ฟอร์มหลังนี่เขาแพ้แค่ครั้งเดียวและชนะได้ถึง 4 ครั้งเลยครับจูช่วยมีดีกรีแชมป์ K1 2 เส้นด้วยครับเคยเอาชนะคนไทยเก่งๆอย่างแชมป์ K1 แบบยอดขุนพลวิรศักดิ์เล็กมาแล้วเคยชนะระดับปิ่นเพชรบัญชาเมฆมาแล้วเคยชนะน็อกระดับเจ้าฟาบิซิโออานดาเดคนที่เป็นแชมป์โลก MMA ในรายการ ONE มาก่อนแล้วด้วยครับจูช่วยตัวนี้เคยกดน็อกมาแล้วครับไม่ธรรมดาจริงๆส่วนทางด้านของอาร์เธอร์คอฟจากฝรั่งเศสอายุ 28 ปีสูง 174 เซนครับซ้อมบริค่ายภูเก็ตไฟท์คลับหมอนี่ชกได้ทุกกติกาครับไม่ว่าจะเป็นคิกบ็อกซิ่งคาราเต้หรือ MMA หรือมวยไทยเขาชกได้หมดเป็นมวยฝีมือครับเคลื่อนไหว footwork ว่องไวและต่อยหมัดได้แม่นต่อยหมัดได้หนักเลยครับแต่ว่าเขาโดนไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะคอปเขาเคยชก ONE ลุมพินีครั้งที่ 117 แล้วครั้งหนึ่งนะในกติกาคิกบ็อกซิ่งวันนั้นเนี่ยเขาโดนนับก่อนครับแต่ว่ามาได้นับคืนยก 3 แต่ก็ยังแพ้คะแนนแบบไม่เอกฉันท์ให้กับนากาโนะจากญี่ปุ่นไว้ครับแต่สู้ไว้ได้ดีมากครับอาเธอร์รอบนี้ก็อยากแจ้งเกิดเป็นอย่างมากครับมวยคู่นี้ถือว่าประกบมาให้เก๋าเนี่ยวัดกับเก๋าครับอาวุธนี่หนักแรงเหมือนกันทั้งคู่นะคู่นี้ครับส่วนตัวโจ๊กชอบไปที่จูช่วยจากประเทศจีนครับหมอนี่อึดมากทนมากแล้วหมัดหนักมากครับถึงมาชก ONE ครั้งแรกแต่ผมยังเชื่อว่าจูช่วยจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ครับความชอบให้1ดาวครับเพราะว่ายังสูสีกันครับคู่นี้เดินทางมาถึงคู่ที่ 6 ของรายการครับเป็นคู่เอกภาคอินเตอร์ลุสตัมยูนุซอฟปะทะเพชรสุขุมวิทต้อมทุ่งใหญ่เป็นกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทครับเด็กรัสเซียปะทะกับเด็กไทยลุสตัมยูนุซอฟเจ้าของฉายาโทมาฮอกเด็กนรกสุดเก่งกาจจากประเทศโหสัตรัสเซียครับเป็นดาวรุ่งในวัยเพียง 18 ปีมีส่วนสูง 173 เซนครับซ้อมบริค่ายซินบีมวยไทยที่จังหวัดภูเก็ตหมอนี่เริ่มฝึกมวยไทยตั้งแต่ 8 ขวบเป็นดีกรีแชมป์อิสมาเวิลด์แชมเปี้ยนชิพด้วยเป็นมวยซ้ายครับเป็นมวยที่ว่องไวมากครับมีลูกเตะก้านคอกับต่อยหมัดเนี่ยหนักแรงมากครับอาวุธทั้งซ้ายและขวาของเขานี่คมแม่นไวและอันตรายทุกลูกผลงานที่เขาชกไว้ในรายการ ONE มีทั้งหมด 5 ครั้งครับสะกดคำว่าแพ้ใครยังไม่เป็นเลยครับชนะรวดทั้ง 5 ครั้งชนะคะแนนอารายาจากญี่ปุ่นชนะคะแนนเกราตีจากออสเตรเลียน็อกทูฟิกจากโมร็อกโกแล้วก็มาน็อกอันฟี่จากอังกฤษล่าสุดนี่ชนะคะแนนดอนคิงโยธลักษ์มวยไทยประเภทเตะล่อเป้าได้อีกครับเด็กรัสเซียลูสตัมตัวนี้เก่งจริงครับผมจัดให้อยู่ในชุดเด็กนรกเลยส่วนทางด้านคนไทยของเราครับเพชรสุขุมวิทต้อมทุ่งใหญ่หรือบอยบางนาครับมาจากนครศรีธรรมราชจอมเก๋าในวัย 27 ปีมีส่วนสูง 170 เซนครับซ้อมในค่ายอันสุขุมวิทก็เก่งมาจากมวยไทย 5 ยกครับกระดูกมวยนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับเพชรสุขุมวิทนี่ปะทะระดับยอดมวยมาหลายคนกระดูกแข็งโป๊กเป็นมวยขวาเป็นมวยเชิงไม่สนชนอย่างเดียวครับเตะเจาะยางต่อยหน้าต่อยท้องฟันศอกกล้าแลกกล้าชนลูกเดียวเลยครับผลงานที่เพชรสุขุมวิทชกไว้ในรายการ ONE มีทั้งหมด 9 ครั้งและแพ้ 5 ครั้งชนะได้ 4 ครั้งแต่ต้องบอกแบบนี้นะครับเพชรสุขุมวิทเนี่ยตอนที่เขามาชก ONE ใหม่ๆเนี่ย3ครั้งเนี่ยเขาชนะรวดเลยนะหนึ่งในนั้นครับเคยชนะระดับก้องธรณีสอสมหมายมาด้วยแต่ตั้งแต่เขาพลาดแพ้น็อกเจ้าเสือใหญ่ในครั้งนั้นก็เขาก็แพ้ติดต่อกันมา4ครั้งติดเลยครับแล้วก็มีมาแจ้งเกิดได้ครั้งหนึ่งครับโดยการชนะน็อกซินบีอู และไฟล่าสุดไปขึ้นชกแทนเขาครับก็ยังแพ้น็อกให้กับอัสรามจรออติคอฟไว้อีกครับ9ครั้งแพ้5ชนะได้4รอบนี้เพชรสุขุมวิทต้องการที่จะแจ้งเกิดเรียกความศรัทธากลับคืนมาครับเมื่อเปรียบให้เห็นกันชัดๆครับรูสตัมจะได้เปรียบในเรื่องของหนุ่มสดสภาพร่างกายดีกว่าได้สูงได้ลอยกว่า3เซนฟอร์มการชกนี่สดกว่ามากเพราะว่าเขาชนะมา5ไฟติดความมั่นใจเต็มร้อยกว่ากำลังห้าวครับและอาวุธมวยของรูสตัมไวกว่าคมกว่าอันตรายกว่าส่วนทางด้านของเพชรสุขุมวิทจะได้รุ่นพี่ได้กระดูกมวยในเรื่องของความหนักแรงและก็ลูกขยันเดินเปิดเกมชนไม่หยุดครับบูดุดันกว่าครับเพชรสุขุมวิทแต่ส่วนตัวครับคู่นี้โจ๊กชอบไปที่รูสตัมยูนูซอฟครับผมชอบเด็กนรกชอบเด็กรัสเซียครับตัวนี้ผมยอมรับเลยว่าเก่งจริงผมดูว่าเพชรสุขุมวิทนี่ตั้งแต่แพ้เจ้าเสือใหญ่ไปครั้งนั้นดูว่าขาดความมั่นใจลงไปเยอะเลยครับสภาพจิตใจนี่ไม่เหมือนเดิมครับหรือเรียกศัพท์มวยว่าเสียมวยไปเลยก็ว่าได้เลยนะเพชรสุขุมวิทร่างกายเป็นรองความสดเป็นรองความไวเป็นรองรัสเซียเยอะเลยครับผมไม่ใช่ว่าเพชรสุขุมวิทไม่เก่งนะครับแต่ดูภาพรวมไปแล้วดูว่าเสียเปรียบเด็กรัสเซียหลายอย่างเลยชอบไปที่รุสตัมยูนุซอฟครับสดกว่าร่างกายดีกว่ามากอาวุธคมไวอยู่ในช่วงกำลังพีคกำลังมั่นใจอาจจะกดไม่ถึงน็อกครับแต่เชื่อว่ารุสตัมนี่จะเอาชนะคะแนนไปได้ความชอบผมให้รุสตัมถึง4ดาวเลยครับไปต่อคู่7ของรายการครับอิคคิวซังสอสละชีปะทะดาวแดงเอนนี่มวยไทยกติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวทเด็กสระบุรีปะทะกับเด็กสงขลาอิคคิวซังจากสระบุรีในวัย19ปีสูง170เซนซ้อมบริค่ายลูกเจ้าพ่อกุมภกันเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าทรงบูเตะนำปั้มตามครับเน้นปั้มตีเข่าในครับแทงเข่าแหลมแทงเจ็บอึดถึกทนขยันออกอาวุธเคยมาชกในวันลุมพินีแล้วครั้งหนึ่งครับโดยการเอาชนะคะแนนกำปั้นทองช.5 พยัคฆ์ไว้ได้อย่างสวยสดงดงามครับอิคคิวซังส่วนทางด้านของดาวแดงครับจากหนองบัวลำพูอายุ19ปีสูง167เซนครับซ้อมบริค่ายเอนนี่มวยไทยดาวแดงเป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือได้เข่าได้ครับเดินได้ถอยเป็นอาวุธนี้ครบเครื่องหลากหลายแข็งแรงครับเก่งมาจากมวยไทย5ยกเวทีมวยอ้อมน้อยครับก็ถือว่าเป็นเด็กเก่งวันนี้ได้มาชกเปิดหัวในวันเป็นครั้งแรกบอกตามตรงเลยครับมวยคู่นี้นี่ดาวแดงฝีมือดีกว่าครับแต่ว่าอิคคิวซังนี่เขาจะแข็งแกร่งกว่าบูสู้กว่าวัดตามข้อมูลไปแล้วโจก็ยังชอบไปที่อิคคิวซังสอสละชีพครับมองว่าสไตล์การชกของอิคคิวซังนี่เหมาะกับมวย ONE มากกว่าเพราะว่าเขาเป็นประเภทที่ว่าเดินบวกลูกเดียวนะครับเวลาโดนแล้วเขาทนได้อยู่ที่จะพลาดไปโดนลูกเตะก้านคอของดาวแดงหลับก่อนต้นๆไหมถ้าต้นๆไม่หลับครับเบียดไปแล้วปลายๆนี่อิคคิวซังตีเข่าถึงอ้วกนะชอบอิคคิวซังครับความชอบให้2ดาวตอนคู่8ครับกาเบลเล่โมลามปะทะน้องฟ้าใสท็อปปิเคแสนชัยกติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวทคู่มวยหญิงอีกคู่ครับสาวบราซิลปะทะกับสาวไทยครับโมรามสาวผิวสีเข้มหน้าคมครับจากประเทศบราซิลอายุ24ปีสูง165เซนเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติพลทิพย์ครับเป็นมวยขวาประเภทบูดุดันครับเดินอัดเดินชนลูกเดียวเลยครับเตะหนักต่อยแรงศอกคมอาวุธนี่ว่องไวออกได้สวยงามผลงานที่เขาชกไว้ในวันมี2ครั้งครับพลาดแพ้คะแนนแบบไม่เอกฉันท์ให้กับเนฟิเซ่ตุรกีและล่าสุดครับเอาชนะคะแนนมานูเอลจากฝรั่งเศสไว้ได้ครับก็ถือว่าจัดให้เป็นสาวแกร่งสาวโหดเลยครับโมรามส่วนทางด้านของน้องฟ้าใสครับหรือนางหงเลี้ยงประเสริฐเดิมครับเขาลาออกจากอาชีพครูมาชกมวยไทยโดยตรงเลยครับอายุ29ปีแล้วมีส่วนสูง 156 เซนเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายพีเคสัญชัยมวยไทยยิมครับค่ายใหญ่ค่ายชั้นนำน้องฟ้าใสเป็นมวยที่รูปร่างอวบแน่นลำหักลำโค่นแข็งแกร่งนะครับเป็นมวยฝีมือดักวางแข้งหนักออกหมัดได้หนักและเข่าในขวางแทงได้เจ็บอาวุธต้องบอกว่าเน้นทุกลูกครับเคยมาชกไว้ในรายการ ONE ถึง4ครั้งแล้วครับครั้งแรกชนะน็อกกาญจนสิริแล้วก็มาชนะคะแนนโมอาแพ้ตังตังแล้วก็แพ้เวร่าจากชิลีไว้ครับก็ชนะ2ไฟติดแล้วก็แพ้2ไฟติดรอบนี้น้องฟ้าใสอยากแจ้งเกิดมากๆมวยหญิงคู่นี้ครับสรุปให้ฟังกันง่ายๆเลยครับโมลามได้เปรียบในเรื่องของสภาพร่างกายที่ดีกว่าได้รูปร่างช่วงชกสูงลอยกว่าได้ลูกบู๊ลูกสู้ลูกขยันได้ความถี่ครับส่วนน้องฟ้าใสครับได้ลูกหนักแรงอาวุธดีกว่าอาวุธชัดเจนกว่าได้กระดูกมวยได้ประสบการณ์ครับแต่ถ้าว่าตามข้อมูลเป็นแล้วนะโจ๊กก็ยังชอบไปที่กาเบเล่โมรามสาวจากบราซิลอยู่ดีครับสูงยาวใหญ่สภาพร่างกายดีมากและเป็นประเภทที่ว่าบวกไม่หยุดเดินไม่หยุดไม่มีคำว่าถอยเลยอ่ะขยันออกอาวุธมากเลยครับผมเข้าใจอยู่ครับว่าน้องฟ้าใสนี่เก่งอาวุธหนักแรงจริงแต่ว่าเขาหมดแรงเร็วไปนิดแล้วก็ชกทรงติดถอยซ้ำมากครับผมเลยชอบไปที่โมลามครับวัดที่สภาพร่างกายวัดที่ลูกขยันครับความชอบให้2ดาวไปต่อคู่9ของรายการครับเพชรเมืองเหนือตองขาวเชียงใหม่ปะทะโมฮัมเหม็ดตาฟิกเป็นกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทเด็กไทยปะทะเด็กโมร็อกโกเด็กไทยเป็นเพชรเมืองเหนือดาวรุ่งจากกำแพงเพชรในวัย 18 ปีมีส่วนสูง 174 เซนซ้อมบริค่ายสอดำรงฤทธิ์ที่จังหวัดพิจิตรเป็นมวยบู๊เป็นมวยเข่าแหลมครับเตะหนักต่อยแรงเข่าแทงเจ็บครบเครื่องกล้าแลกก็เก่งมาจากมวยไทย5ยกครับวันนี้มาชก ONE เป็นครั้งแรกส่วนทางด้านของโมฮัมเหม็ดตาฟิกจากโมร็อกโกอายุ 20 ปีมีส่วนสูง 184 เซนเลยครับสูงยาวใหญ่ครับซ้อมบริค่ายซินบีมวยไทยครับเป็นมวยบู๊จอมดีเดือดครับสูงยาวแข้งหนักครับเดินแลกหมัดแลกศอกศอกกับเข่าลอยประเภทสู้ลืมหายใจเลยครับวันนี้ทรหดมากเคยมาชก ONE ไปแล้วถึง3ครั้งครับโดยการแพ้คะแนนให้กับอัสดุรารัสเซียจากนั้นมาชนะน็อกซูเปอร์ซับครับล่าสุดพลาดครับรีบเกินครับแพ้น็อกให้กับวุฒิไกรวรจักรวุฒิไว้ก็ชนะ1แพ้2ครับตาวฟิกวันนี้อยากแจ้งเกิดคู่นี้ครับมวยแข้งวัดกับมวยหมัดครับส่วนตัวโจ๊กขอวัดไปที่โมฮัมเหม็ดตาวฟิกจากโมร็อกโกครับสูงยาวใหญ่จริงกล้าแลกกล้าชนอึดถึกทนถ้าอาวุธไม่หนักจริงหรือไม่คมจริงครับเอาหมอนี่ไม่ลงแน่ครับตาวฟิกตัวนี้แข็งมากเพชรเมืองเหนือเองหัวใจไม่ค่อยจะดีนะผมมองว่าตาวฟิกทุบถึงน็อกครับความชอบให้ตาวฟิก5ดาวเลยครับไปต่อคู่10ของรายการครับบัวเขียวปอเปาอินปะทะแมมมอสสอสระชีพเป็นกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทครับเด็กยโสธรปะทะกับเด็กสระบุรีบัวเขียวจากยโสธรในวัย 24 ปีมีส่วนสูง 177 เซนครับซ้อมบริค่ายปอเปาอินเป็นมวยเข่าครับประเภทไม่รอช้าเครื่องติดไวครับเดินเปิดเกมเตะนางต่อยแรงศอกกลับดักเสียบดักแทงเข่าแหลมประเภทบูสู้ทรหดทรงเดียวกับบัวขาวเลยครับบัวเขียวเคยชก ONE แล้ว7ครั้งนะครับแพ้เพียงแค่2ครั้งเอาชนะได้ถึง5ครั้งครับฟอร์มดีแล้วก็ชกสนุกทุกครั้งเลยครับบัวเขียวส่วนทางด้านของแมมมอสครับดาวรุ่งฟอร์มสดจากสระบุรีอายุเพียง19ปีมีส่วนสูง173เซนครับซ้อมบริค่ายสอสระชีพเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นมวยเข่ามาก่อนนะแต่ว่าปัจจุบันนี่ปรับสไตล์มาเป็นมวยหมัดหนักเตะก้านคออันตรายและก็ศอกคมมากครับหัวใจมวยเขาใช้ได้เลยผลงานที่เขาชกไว้ในรายการ ONE เนี่ย4ครั้งนะแพ้ครั้งเดียวแล้วเอาชนะได้ถึง3ครั้งกำลังห้าวเลยครับแมมมอส มวยคู่นี้ถือว่าประกบมาให้เก๋าวัดกับสดครับทรงมวยสไตล์การชกนี่คล้ายๆกันนะแต่ส่วนตัวครับโจ๊กชอบไปที่บัวเขียวปอเปาอินครับผมชอบรุ่นพี่ผมมองว่าหัวใจรุ่นพี่นี่ข่มรุ่นน้องได้ครับบูว่าดีเดือดเดินชนไม่หยุดชกสนุกชกมันแถมตัวใหญ่ยาวกว่ากระดูกมวยเกรดมวยบัวเขียวดีกว่าเยอะมากแมมมอสก็เก่งครับแต่ว่าปอดเล็กไปหน่อยครับไฟล่าสุดนี่เกือบไม่รอดกับนักชกพม่าแล้วถ้าโดนบัวเขียวบดหนักๆเข้าไปครับมีโอกาสที่แมมมอสนี่ทิ้งตัวลงนอนได้เลยคู่นี้ชอบบัวเขียวครับความชอบให้3ดาวมาตอนคู่รองครับพันลิตรลูกเจ้าแม่สายวารีปะทะกฤษณะดาวเด่นมวยไทยเด็กพัทลุงปะทะเด็กนครศรีครับเสือใต้ชนเสือใต้พันลิตรลูกเจ้าแม่สายวารีนักชกจากพัทลุงอายุ28ปีสูง168เซนซ้อมบริค่ายซูเปอร์บอลเทนนิ่งแคมป์เป็นหลานชายของซูเปอร์บอลนั่นเองครับเป็นมวยขวายืนมวยนิ่งแข้งขวาหนักแข้งซ้ายดีขึ้นก้านคอแรงมีจังหวะบกหมัดบกศอกอันตรายเชิงชกนี่ดีเยี่ยมครับแต่ว่าเขาโดนหมัดไม่ค่อยจะได้นะผลงานนี้ก็ชกไว้ในรายการ ONE พันฤทธิ์ชกไว้ถึง12ครั้งครับปะทะทั้งคนไทยและต่างชาติแพ้6ชนะ6ครับฟอร์มครึ่งครึ่งกลางๆครับและก็เคยทำสถิติชนะติดต่อกัน4ครั้งติดด้วยครับพันฤทธิ์ส่วนกฤษณะครับนักชกจากนครศรีอายุ24ปีสูง170เซนครับซ้อมบริค่ายดาวเด่นมวยไทยที่เกาะสมุยเป็นดีกรีแชมป์ประเทศไทยพร้อมแชมป์อ้อมน้อยด้วยก็กฤษณะเนี่ยเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าทรงบู๊ประเภทเดินชนลูกเดียวขยันออกอาวุธมากครับวางแข้งขวาบวกหมัดบวกศอกอาวุธหนักแรงทุกลูกแต่ว่าอาวุธเขาจะช้าหน่อยนะผลงานที่เขาชกไว้ใน ONE เนี่ยมีทั้งหมด3ครั้งครับแพ้1เอาชนะได้2ครับก็ถือว่าฟอร์มสดใช้ได้ครับมวยคู่นี้ฝีมือวัดเข่าในครับพันฤทธิ์จะได้เปรียบในเรื่องของกระดูกมวยเบอร์มวยดีกว่าอาวุธจะรวดเร็วและหลากหลายกว่าครับคมกว่าด้วยส่วนกฤษณะได้สดครับได้ร่างกายดีกว่าแข็งแรงอึดถึกทนกว่าและขยันออกอาวุธมากกว่าครับเดินชนไม่หยุดหัวใจดีกว่าด้วยถ้าวัดตามข้อมูลเชิงลึกไปแล้วโจ๊กก็ยังชอบไปที่กฤษณะดาวเด่นมวยไทยครับเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงที่พีคครับร่างกายเขากำลังสดกำลังห้าวอาวุธเขาช้าหน่อยครับแต่ว่าทรงมวยเขานี่เหมาะกับมวย ONE เพราะเขาแลกเขาชนลูกเดียวครับไม่มีหยุดไม่มีท้อแล้วแข็งแกร่งสุดๆเข้าใจอยู่ครับว่าพันฤทธิ์นี่อาวุธไวกระดูกดีแต่ว่าจังหวะโดนนี่โดนแล้วอยู่ไม่ได้ครับพันฤทธิ์ครับแต่ว่ากฤษณะนี่เขายิ่งโดนยิ่งเดินครับวัดหัวใจมวยวัดที่ลูกแข็งแกร่งชอบกฤษณะความชอบให้3ดาวครับและเดินทางมาถึงคู่เอกปิดท้ายรายการครับสุริยะเล็กพอเย็นยิ่งอีกครั้งกับเดโชปอบริลักษ์ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทเด็กมหาสารคามปะทะกับเด็กสงขลาสุริยะเล็กครับจอมเก๋าจากอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามอายุ29ปีมีส่วนสูงแค่160เซนเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายทอแสงเทียนน้อยครับมวยค่ายนี้ใจเกินร้อยทุกคนสุริยะเล็กเป็นมวยขวารูปร่างหนาเตี้ยตันครับเตะขาหาจังหวะต่อยหมัดลูกเดียวเลยครับหมัดหนักโคตรๆนะครับมีศอกงัดสวนแรงใจใหญ่อึดถึกทนหมอนี่หมัดหนักจนว่าต่อยควายหลับได้เลยครับผลงานที่สุริยะเล็กชกไว้ในวันลุมพินีและวันใหญ่รวมกันได้ทั้งหมด13ครั้งแล้วครับแพ้เพียงแค่4ครั้งและเอาชนะได้ถึง9ครั้งและเป็นการเอาชนะน็อกอย่างเดียวได้ถึง6ครั้งเลยครับโบนัสนี่แตกบ่อยมากเลยครับชกสนุกถูกใจคนดูทุกครั้งครับไอ้หมัดเขวี้ยงควายฉายานี้ไม่เกินจริงครับและสุริยะเล็กนี่ถือว่าเขาเป็นนักชกที่มีสปิริตน้ำใจนักกีฬา มากๆเลยทีเดียวครับไฟล่าสุดครับน่าชื่นชมมากๆครับข้อนี้ส่วนเจ้าเดโชครับจากจังหวัดสงขลาอายุ 22 ปีสูง 175 เซนเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายสิงห์มาวินครับเคยเป็นดีกรีแชมป์มวยไทย7สีมาแล้วแต่ว่าเขาสละแชมป์เพื่อมาชกรายการ ONE โดยตรงครับเดโชเป็นมวยที่มีรูปร่างสูงยาวใหญ่ครับเป็นมวยขวาพื้นเพเป็นมวยเข่าครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ปรับสไตล์มาเป็นมวยเตะหนักต่อยหนักบู๊สู้ทรหดฝีมือดีและก็แข็งแกร่งสุดๆครับผลงานที่เขาชกไว้ในรายการ ONE มี 3 ครั้งครับเอาชนะคะแนนอีสานเหนือโชติบางแสนไว้ได้ 2 ครั้งติดและล่าสุดครับพลาดแพ้คะแนนให้กับสุริยเล็กไว้นี่แหละครับเดโชคาใจครับขอแก้มือสักรอบมวยคู่นี้ครับอย่างที่ทุกท่านรู้ๆกันดีครับเคยชกกันมาแล้วรอบหนึ่งครับในศึกวันลุมพินีครั้งที่ 124 เกมการชกวันนั้นต้องบอกว่าเดือดสนุกมากๆนะครับโดยเฉพาะยก 3 เหตุการณ์หลายเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมๆกันครับมีทั้งหมด 3 นับครับสุริยเล็กได้ 2 นับแล้วก็เดโชเนี่ยได้ 1 นับแต่ว่ายก 1 กับยก2เนี่ยเดโชได้เปรียบเยอะนะครับแต่ว่าสรุปคะแนนออกมาแล้วเป็นสุริยเล็กนี่ชนะไว้ทั้ง 3 เสียงเลยครับชกกันสนุกมากได้ใจคนดูมากครับรอบนี้เจอกันอีกสักรอบนะคู่นี้ครับส่วนตัวโจ๊กชอบไปที่เดโชปอบาลีลักษ์ครับเพราะผมมองว่าครั้งที่แล้วถ้าเดโชไม่พลาดไปโดนหมัดอัปคัตหมัดนั้นเดโชชนะขาดลอยได้แน่ครับเพราะว่ายก 1 กับยก 2 เดโชนี่เตะล่อนตัวใหญ่กว่าเหนือกว่าสุริยเล็กทุกอย่างครับสุริยเล็กนี่ได้แต่รับอย่างเดียวเลยนะยก 1 กับยก 2 รับซะจนยางเยิงนี่แตกไปหมดครับเพียงแค่ว่ายก 3 มาเนี่ยสุริยเล็กเขาเดินเร่งแบบเต็มกำลังแล้วเขาทำได้ครับรอบนี้เดโชรู้แล้วนะครับว่าต้องทำยังไงถึงจะเอาชนะนะอยู่ที่ว่าเดโชเลยครับว่าจะพลาดไปโดนหมัดเหมือนครั้งที่แล้วไหมถ้าพลาดก็มีโอกาสโดนนับหรือหลับไปเลยก็ได้แต่ถ้าเดโชไม่พลาดเบียดเสียดสีกันไปแล้วครับแลกกันครบ3ยกเมื่อไหร่ผมดูว่าเดโชจะเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนแก้มือไปได้สำเร็จครับ จัดไปครับจัดไปครับทัศนะคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดศึกวันลุมพินีครั้งที่ 131 ในวันศุกร์นี้คู่ 2 ชอบจีเชงฟีบิโลคู่ 4 ชอบกาเบียเปเรล่าคู่ 5 ชอบจูช่วยคู่ 6 ชอบรุสตัมยูนุซอฟคู่ 7 ชอบอิคิวซังสอสระชีพคู่ 8 ชอบกาเบเล่โมลามคู่ 9 ชอบโมฮัมเหม็ดตาฟิกคู่ 10 ชอบบัวเขียวเปาเปาอินคู่ 11 ชอบกฤษณะดาวเด่นมวยไทยและคู่เอกปิดท้ายรายการชอบเดโชปอบาลีลักษ์นะครับก็มีทั้งชอบคนไทยและก็คนต่างชาตินะถ้าชอบตรงกันก็จัดตามมาครับถ้าขัดใจก็สวนเอาได้เลยครับไม่มีใครรู้ตัวชนะหรอกเป็นทัศนะแนวทางส่วนตัวโจ๊กครับฟังไว้เป็นข้อมูลฟังไว้เป็นแนวทางพอนะดูให้เป็นเกมของกีฬาสนุกที่สุดครับและสำหรับแฟนมวยคอมวยตัวจริงท่านใดครับที่กำลังมองหาที่ติดปลายนวมดีๆกดมวยเดี่ยวมวยชุดครบยกไม่ครบยกมีทั้งรูปแบบพักยกและอาวันครับราคานี่เปิดให้ออกตัวกลางอากาศตลอดโดยเฉพาะมวยวันแชมเปี้ยนชิพครับเลทจะเปิดล่วงหน้าให้กดกันก่อนถึง 4-5 วันเลยทีเดียวนะครับพร้อมรับเข้ากลุ่มมวย VIP ของโจ๊กฟรีๆด้วยในกลุ่มของเราครับมีภาคมวยหวยฟังกันสดๆจากเวทีจากสนามทุกวันทุกรายการพร้อมมีทัศนะแนวทางมวยให้ทุกศึกทุกสายด้วยครบเครื่องเรื่องมวยคุ้มเกินคุ้มต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ ID Line @jjj911 ต้องมีตัวแอดนำหน้าด้วยหรือง่ายๆครับจะจิ้มลิงก์ที่โจ๊กปักหมุดไว้ด้านใต้คลิปใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับรับรองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดหวานเจี๊ยบกันทุกศึกทุกสายอย่างแน่นอนนะครับ ท้ายนี้ครับหากข้อมูลที่โจ๊กวิเคราะห์วิจารณ์ไปอาจจะขาดตกหรือบกพร่องหรืออาจจะมีผิดพลาดบ้างประการใดครับก็ต้องขออภัยผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์วิจารณ์ครับเป็นการให้ข้อมูลเบื้องต้นเพียงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับก็ขอให้ท่านโชคดีมีชัยครับมีเงินใช้ไม่ขาดมือไม่เจ็บไม่จนเฮงเฮงรวยรวยหมานหมานทุกท่านนะครับก็ขอให้ดูมวยอย่างมีความสุขสนุกสนานไปกับเกมของกีฬาครับวันนี้โจ๊กขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่รายการหน้าสวัสดีครับ